สรุปข่าวเด่นในรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคย มาเริ่มกันเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ นายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในการประชุมสรุปอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เก้า ครั้ง น้อยกว่าปีที่ผ่านมา หก ครั้ง และผู้บาดเจ็บจำนวน สิบสาม ราย น้อยกว่าปีที่ผ่านมา สอง ราย และไม่มีผู้เสียชีวิต และสืบเนื่องจากมีผู้ตายเป็นศูนย์ จากสถิติอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายชลธรผาโคตร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ เดินทางไปรับเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาท พร้อมเกียรติบัตร จากพระท่านองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ณ มูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามกีฬาโรงเรียนบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดหนองคายบึงกาฬ ปาริชาติเกม ครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายปราโมทภูมิพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้กล่าวรายงาน ไปต่อกับกรมทรัพยากรธรณีจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้ด้านธรณีวิทยา ทรัพยากรธรณีและธรณีพิบัติภัยให้แก่คณะครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายธีวันสันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานเปิดการประชุม การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาองค์ความรู้ด้านธรณีวิทยา ทรัพยากรธรณีและธรณีพิบัติภัย ซึ่งกรมทรัพยากรธรณีจัดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬเป็นหลักสูตร จังหวัดที่ สี่สิบสาม ระหว่างวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแบ่งการฝึกอบรมออกเป็น สาม ส่วนได้แก่ การบรรยายภาคทฤษฎี การศึกษาองค์ความรู้ในฐานองค์ความรู้จำนวน ห้า ฐานและ สาม ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยานอกสถานที่ในจังหวัดบึงกาฬ ไปต่อกันกับการจัดกิจกรรมจังหวัดบึงกาฬจัดงานมหกรรมแก้จน เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายเทวันสันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการมหกรรมแก้จนสร้างคนสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน จังหวัดบึงกาฬ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายมนัสสุขรุ่งเรืองพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงาน ซึ่งจังหวัดบึงกาฬมีครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ความจำเป็นจปทจำนวน สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน และก็กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยครัวเรือนยากจนเป้าหมายในจังหวัดบึงกาฬ ผู้ที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปในจังหวัดบึงกาฬจาก แปด อำเภอรวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อย คน และเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ พลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตรา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการและประสานงานการเลือกตั้งจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม ซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้การเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายธวัชชัยลักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบึงกาฬและคณะ ได้ลงพื้นที่ ตรวจจุดก่อสร้างอาคารศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ บ้านท่าไคร้ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท The Architect and Turn จำกัด โดยการลงพื้นที่ตรวจการก่อสร้างในครั้งนี้ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการบริหาร และการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เป็นไปตามระเบียบไม่พบปัญหาใดๆ ไปต่อกับกิจกรรมสวทบึงกาฬร่วมกับประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬจัดงานวันเด็ก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยได้รับเกียรติจากนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เดินทางมาเป็นประธานในพิธี โดยมีนายเกรียงศักดิ์ถวายชัย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงาน พร้อมกันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์รุณวันผาโคตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬพร้อมคณะได้นำขนมและของรางวัลต่างๆ มามอบกับเด็กอย่างมากมาย ไปติดตามกันต่อกับกกต.บึงกาฬนำผู้สมัครสสลงนามพันธสัญญาพรรคการเมืองตามโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายชโลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานลงนามพันธสัญญาพรรคการเมือง ตามโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่มติคณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นชอบ ให้การดำเนินโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจังหวัดบึงกาฬมีผู้รับสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งสองเขตรวม เจ็ด คน ไปติดตามกันต่อกับปปช.จังหวัดบึงกาฬจัดแถลงผลการปฏิบัติงานในรอบ สาม เดือน เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานปปช.จังหวัดบึงกาฬ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายมงคลมณีกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดบึงกาฬ ได้แถลงผลการปฏิบัติงานในไตรมาสแรก ระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อสื่อมวลชน ซึ่งแถลงว่าในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนทั้งสิ้น สิบเจ็ด เรื่อง ดำเนินการแล้วเสร็จ สอง เรื่อง อยู่ในระหว่างพิจารณาหาข้อเท็จจริง ห้า เรื่อง ส่วนใหญ่พบข้อกล่าวหาเป็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ การเรียกรับเงิน และได้รายงานผลการดำเนินการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดบึงกาฬ หรือกรรมการปปจ.จังหวัดบึงกาฬ ขณะนี้ได้ส่งรายชื่อให้กับปปช.ส่วนกลางแล้ว หก คน ไปติดตามกันต่อกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬจัดงานวันครูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานงานวันครู โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ร่วมกับสถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชนจัดขึ้น ตามที่คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภากำหนดชื่องานว่า เฉลิมพระเกียรติ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้มอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้ได้รับรางวัลประเภทต่างๆกว่า สองร้อย คน ไปติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬ พัฒนาเกษตรกรเตรียมพร้อมสู่การเป็นผู้นำยางพาราภาคอีสาน เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ เทศบาลตำบลพรเจริญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนายชลธรผาโคตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตร แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพ หลักสูตรนักกรีดยางมืออาชีพ และเปิดการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตร นักกรีดยางมืออาชีพการทำยางแผ่นดิบคุณภาพดี โดยมีนายสง่าวงศาพาน ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงาน โดยมีผู้เข้ารับวุฒิบัตรสำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรนักกรีดยางมืออาชีพจำนวน ยี่สิบ คน และผู้เข้ารับการอบรมอาชีพหลักสูตรนักกรีดยางมืออาชีพจำนวน ยี่สิบ คน หลักสูตรการทำยางแผ่นดิบคุณภาพจำนวน ยี่สิบ คน และเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพีรพลกิจโกศลสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานจัดอบรมลูกหนี้ตามโครงการการฟื้นฟูอาชีพภายใต้โครงการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อยและประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่มีหนี้ค้างต่ำกว่า ห้าแสน บาทผ่านสหกรณ์การเกษตรเซกาจำกัดณสำนักงานสหกรณ์การเกษตรเซกาจำกัดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬโดยมีลูกหนี้ของสหกรณ์การเกษตรเซกาจำกัดเข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวนร้อยคนไปติดตามกันต่อกับกกต.บึงกาฬจับมือสถานีวิทยุชุมชนรณรงค์การเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬจัดประชุมผู้อำนวยการสถานีวิทยุชุมชนในจังหวัดบึงกาฬที่ห้องมังกรทองโรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายสรวิทย์ธรรมเนาประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานการประชุม ติดตามกันต่อกับกลุ่มพลังสตรีบึงกาฬจัดอบรมพัฒนาสตรีก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้นำสตรีรุ่นใหม่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีณห้องประชุมโรงแรม บี เค Place ถนนบึงกาฬพังโคนอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนางดาหวันคนขยันประธานกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงาน โดยมีผู้เข้าอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ Smart Lady Thailand ผู้หญิงสวยด้วยความคิดในจังหวัดบึงกาฬจำนวนร้อยคน ไปติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬจัดกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ท่ามกลางบรรยากาศที่หนาวเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกานายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์อำเภอเมืองบึงกาฬครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายสมภพสุนันทนามรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬเป็นผู้กล่าวรายงาน จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกานายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานในการมอบรางวัลและจัดเลี้ยงต้อนรับคณะนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกม ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งจัดระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนักกีฬาในจังหวัดบึงกาฬสามารถคว้ารางวัลมาได้ สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง รวม เจ็ด เหรียญ อยู่ในลำดับที่ สี่สิบหก ของประเทศ เป็นอันดับ สิบสี่ ของภาคอีสาน และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและพันตำรวจเอกธนัญชัยสุขา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬลงพื้นที่พบปะนักเรียนเพื่อสร้างความตระหนักความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ความรู้เรื่องยาเสพติดสร้างแรงบันดาลใจชี้แนะแนวทางการศึกษาและรับฟังปัญหาต่างๆกับนักเรียนโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาตำบลท่าดอกคำและโรงเรียนบ้านดงเรือตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนท่าดอกคำและโรงเรียน บ้านดงเรือและผู้นำท้องถิ่นในเขตตำบลท่าดอกคำและตำบลดงบังให้การต้อนรับ จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกานายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อมอบโคให้กับเกษตรกรอำเภอบึงโขงหลงและอำเภอศรีวิไลณวัดป่าบ้านดงเรือตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬโดยมีหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมพิธีและร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยซึ่งในครั้งนี้เป็นการไถ่ชีวิตโคจำนวนสองตัวเพื่อมอบให้กับนางลำดวนบอนเกษตรกรอำเภอศรีวิไลและนางอภัยเตี้ยราชเกษตรกรอำเภอบึงโขงหลงสร้างความดีใจให้กับทั้งสองเป็นอย่างมาก จากนั้นเวลา สิบนาฬิกานายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนายธวัชชัยลักขนามรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดบึงกาฬ นำทีมหน่วยงานราชการออกพื้นที่ให้บริการประชาชนโดยมีการมอบทุนการศึกษา ยี่สิบ ทุนและจักรยาน ห้า คันให้กับเด็กนักเรียนมอบถุงยังชีพผ้าห่มให้กับประชาชนมอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชน และพบปะประชาชนเตือนให้รักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศหนาวเย็นณโรงเรียนบ้านดงเรือตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ไปติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬร่วมประชุมไทยลาวทำข้อตกลงเรื่องแพขนานยนต์เรือโดยสารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมมังกรทองโรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬได้มีการจัดประชุมและทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งทางแพขนานยนต์เรือโดยสารพาหนะเข้าออกด่านจังหวัดบึงกาฬแขวงบริคำไซครั้งที่หนึ่งระหว่างจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนฝ่ายจังหวัดบึงกาฬกับแขวงบริคำไซสปป.ลาวโดยมีดอกเตอร์สุวรรณีชัยชนะ รองเจ้าแขวงบริคำไซเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนจากแขวงบริคำไซสปป.ลาว ติดตามกันต่อกับจังหวัดบึงกาฬจัดมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการสถานศึกษาเอกชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมวิทยาลัยเทคโนโลยี เอ็นเทค อินเตอร์เนชั่นแนล อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ นายบัณฑิตศรีพุทธางกูล เลขาธิการคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ สถานศึกษาเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวต้อนรับและนางอัมพรพินสาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดบึงกาฬกล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ดร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬและคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดในเขตตรวจราชการที่สิบและสิบสองรวมเก้าจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาปิดท้ายสรุปข่าวในวันนี้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบชุดนักเรียนพระราชทาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬพร้อมคณะได้เดินทางไปมอบชุดนักเรียนพระราชทานในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่นักเรียนโรงเรียนสังวานวิทย์หนึ่งบ้านห้วยสะอาดตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬและตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานให้คำแนะนำในการดำเนินงานของโรงเรียนโดยมีนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอโซ่วิสัยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษาให้การต้อนรับพร้อมทั้งร่วมมอบชุดนักเรียนพระราชทานแก่นักเรียนทุกคน แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในเดือนหน้าสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ